โน้มนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์ไว้เลยค่ะแล้วก็ถูมือแบบซื่อๆไว้เลยค่ะ โน้มนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
สวัสดีทุกๆคน นะ
ค่ะ
สวัสดี นะผู้ใฝ่
เสียงดีค่ะ
ธรรมใฝ่รู้ นะใฝ่หาธรรมะ ธรรมะ
อือฮึ
ศึกษา
ค่ะ
เราศึกษาที่ กายกับใจนะ
ค่ะ
เราศึกษาเรื่องของทุกข์
ค่ะ
ทุกข์ก็มีทุกข์กายกับทุกข์ใจนะ
อือฮึ
ก็ศึกษาที่ กายใจรูปนามนี้แหละ
อือฮึ
รูปนาม ก็คือตัวเรานี่แหละ ศึกษาภายในตัวเรา ในตัวเรา ก็คือ รูปนามรูปนาม ก็เราแบ่งเป็น เขาเรียกว่าขันธ์ห้า เป็นส่วนๆห้าส่วนนะ มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ทีนี้โดยทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเราศึกษา ภายนอก เราจะศึกษาไม่มีวันจบสิ้นนะ เรามาศึกษาภายในนะภายในกายภายในใจเรานี่แหละ คือ ให้เข้าใจว่ารูปนามนี้อยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ มันเปลี่ยนแปลงมันเกิดดับบังคับไม่ได้ สุดท้ายเราก็จะเข้าใจว่ารูปนามนี้เป็นมายารูปนามนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง เรา จิตของเราก็จะ ค่อยๆจางคลายความยึดมั่นถือมั่นนะไปเอง ก็ การปฏิบัติก็ไม่ต้องหวังมาก เรื่องหวังก็ผิดหวังแล้วคนเราอะนะ ก็คือ ปฏิบัติตรงนี้เราก็ปฏิบัติสบายๆนะ หย่อนก็ดึงตึงก็ถอนนะ เอาง่ายๆประมาณนี้นะ คือ เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก ถ้าไม่คาดหวังเราก็จะสมหวังนั่นแหละ
ก็ทำแต่ละ
ทีนี้เรามาดูว่าหลายๆครั้งนะเราก็ หลายๆที่ จะพูดถึงเรื่องของกฎธรรมชาติ แล้วกฎกรรม คนต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติทุกคนต้องเป็นไปตามกรรมอะไรประมาณนี้นะ แต่ของเราเนี่ยเราพยายามที่จะ ให้ทุกคนเนี่ยอยู่เหนือ กฎธรรมชาติอยู่เหนือกฎแห่งกรรม อยู่เหนือ อำนาจของอวิชชาอยู่เหนืออำนาจของการปรุงแต่งทั้งหลายใช่ไหม ใครคิดว่าอยู่เหนือไม่ได้ มันต้องได้ ทีนี้เราก็มาดูว่า ระบบ MSR เนี่ย เป็นสภาวะที่ ถูกปรุงแต่งขึ้นมาใช่ไหม MSR แต่มันปรุงแต่งขึ้นมาด้วยจิตที่มันว่างๆ จิตที่เป็นกุศล นะ จิตที่ว่างจิตที่เป็นกุศลเนี่ยมันจะมีอำนาจในตัวของมันเอง นะมันสามารถที่จะ resonance กับทุกสรรพสิ่งคำว่า resonance ก็คือ มันสามารถที่จะเชื่อม สมาร์ท นะคือมันเป็นเนื้อเดียวกับทุกสิ่งอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะสมาร์ทกับสิ่งที่เป็นกุศลเป็นพลังบวกการเงินการงานความรักนะโชคสุขภาพ ต่างๆนะ รวมถึงปัญญาทางธรรมขั้นสูง ได้อย่าง รวดเร็วรัดสั้นนะปัจจุบันทันใจ อันนี้คือเรื่องราวของ MSR นะ และวันนี้ เราก็อาจจะต้องมา ปฏิบัติกัน ทุกครั้งการปฏิบัติเนี่ยมาสเตอร์ก็จะเปลี่ยนรูปแบบ ในการปฏิบัติไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า บางคนก็ จริตของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่หนีกันหรอก หมายถึงว่าการปฏิบัติเนี่ยก็ได้กันทุกคนนั่นแหละ เพียงแต่ว่า เราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างวันนี้เราอาจจะ ปรารถนาแบบนี้พรุ่งนี้ปรารถนาแบบนี้นะจิตเราแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วหลายๆคนก็ยิ่งไม่เหมือนกันนะไปใหญ่ นั้น วันนี้เราจะ นั่งสมาธิ ปฏิบัติ กันแบบรัดสั้น ก็ให้ทุกคน นั่งสมาธิเหมือนเดิมนะ โน้ม ความเป็นกุศลทำใจให้ว่างๆแล้วก็ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดให้ค่าสิ่งที่ผ่านมา ให้พร้อม แล้วก็ ระลึกถึงคุณ พระพุทธเจ้า คุณธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะ ก็ ขอให้ คุณของ พระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม ที่เราเอ่ยมาทั้งหมด บันดาลให้ จิตของเราเนี่ย รวม เป็นสมาธิก่อน นะ แล้วก็ทำให้เราได้ปัญญาขึ้นมา โดยที่เราจะมีสติ ตลอดเวลา ดังนั้น ขอให้ทุกคน ค่อยๆนั่ง ขัดสมาธิ นะอยู่ในท่าสมาธิปกตินะ ค่อยๆหลับตาสำรวจตัวเองให้มีการเบาสบายนั่งแบบสบายๆสบายที่สุด ใครที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็ใช้เก้าอี้มานั่ง นี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ อริยสัจสี่ นะ เรื่องของอริยสัจสี่เนี่ย มันเป็นธรรม ที่ พระเจ้าท่านตรัสรู้นะ ถ้าก็เป็นหัวใจของพุทธศาสนาเราแหละ ถ้ามีใครถามว่า พุทธศาสนาเราสอนอะไร พระเจ้าตรัสรู้อะไรก็คือตรัสรู้อริยสัจสี่ ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยก็เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธก็ความทุกข์ สมุทัย โทษทีนิโรธความดับทุกข์มรรค ก็คือ วิธีการ ที่จะ นำไปสู่ การดับทุกข์ มรรคเนี่ยเป็นวิธีการ ฉะนั้น ที่เรา มาศึกษากันทุกวันทุกวันนี้นะแล้วเราก็ปฏิบัติกันด้วยนะ ในการธรรมะในเรื่องของธรรมะเนี่ย ก็จะมีการ เรียนก่อน คือมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั่นแหละ ปริยัติก็คือการศึกษาความทำความเข้าใจ นะ แล้วก็ มีการปฏิบัติ ปฏิเวทนี่ก็หมายถึงว่า จิตว่างแหละ ปฏิเวท ก็คือผลสัมฤทธิ์ที่ออกมา ผลสัมฤทธิ์ที่ออกมาของการปฏิบัติของในกลุ่มพวกเรานะ ปฏิบัติ ยิ่งปฏิบัติอัตตายิ่งลดยิ่งปฏิบัติอัตตาก็ยิ่งลดลงไป อัตตาลดลงไปเมตตาเพิ่มขึ้นมาความกรุณานะ ความมุทิตาจิตต่างๆก็จะขึ้น แต่อัตตาเราลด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 ลงไปเรื่อยๆ ใครจะว่าอะไรเราก็ พิจารณาสิ่งที่เขาพูดว่ามันจริงมันจริงไม่จริงจริงไม่จริงก็ว่าไป แล้วก็ไม่โต้ตอบไม่ต้องตอบโต้อะไร ถ้าจะตอบโต้ก็มีสติ ในการที่จะตอบโต้กลับไป แล้วก็มีสติแล้วก็ตอบโต้ด้วยปัญญา ปัญญาที่ เราคิดว่า มันแทงตลอดแล้ว รู้แจ้งแทงตลอดนะ ทีนี้เราก็มาลองพิจารณาดูว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไร ทุกข์ก็เกิดจาก ความที่มัน ไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง มันเกิดจากมันบังคับไม่ได้ ก็เกิดจากสภาพของกฎในธรรมชาติก็คือกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังคือความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลง ทุกขัง คือความที่ทนได้ยาก ทนได้ยาก อนัตตาก็คือ บังคับไม่ได้ไม่มีตัวตนอยู่จริง ก็คือเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้ นะ ตรงเนี้ย ที่มันทำให้เราเนี่ยเกิดทุกข์ ที่อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับแล้วบังคับไม่ได้ก็คือรูปนามขันธ์ห้า ในเรื่องของรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย เราลอง เจาะลงไปตรงตัว สังขารนะ วันนี้เราต้องเจาะ ลงไปที่ตัวสังขารการปรุงแต่ง การปรุงแต่งเนี่ย มันปรุงแต่งอะไรบ้าง อันนี้วันนี้เรา ถือว่าคนที่อยู่ในที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็มีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะ สังขารเนี่ย มันมีอะไรที่ปรุงมันก็ปรุงมันทุกอย่างแหละ มีอะไรปรุงมีอะไร ผ่านเข้ามาหรือว่า อะไรเข้ามาหรือว่าอะไรที่ มีสภาพอะไรเกิดขึ้นมาที่ตัวเนี่ยก็ปรุงหมดเลย เกิดแบบนึงก็ปรุงไปอีกแบบนึงเกิดแบบนึงก็ปรุงไปอีกแบบนึงฉะนั้นการปรุงแต่งของสังขารเนี่ย จะปรุง20 คนก็ปรุงไปเหมือนกันหรอก ถ้ามาสเตอร์บอกว่า อ้าว ให้ทุกคนเขียน กลมๆมาหนึ่งอันนะแต่ไม่ต้องกลมมากนะ ให้มันเบี้ยวตรงซ้าย หน่อยนึง นะให้มีหยักๆตรงขวาหน่อยนึง นะ แล้วก็มีเงาตรงกลางนิดนึง นะ แล้วก็มีบิ่นๆอยู่หน่อยนึงตรงหัว เนี่ยให้ทุกคน หมื่นคนน่ะ เขียนมาเนี่ย ทุกคนจะปรุงแต่งไม่เหมือนกัน พอปรุงแต่งไม่เหมือน แล้วเวลาเขียนลงไปเนี่ย เขียนด้วย มือ การที่จะลงน้ำหนักการเขียนต่างๆเนี่ย ก็ไม่เหมือนกัน งั้นรูปที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยสักรูปเดียว เนี่ยเรื่องของการปรุงแต่ง มันปรุงได้สารพัดที่จะปรุง สัญญาเดียวกันก็ปรุงไม่เหมือนกันได้ เนี่ย สัญญาเรื่องสัญญาเดียวกันนะหมายถึงว่าที่มาสเตอร์บอกเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่เวลาปรุงมาแล้วมันปรุงไม่เหมือนกัน นั้นเวลาเราพูดอะไรออกไป ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย คนที่ปรุงเนี่ย มี100 คน1,000 คนเขาจะปรุงไม่เหมือนกัน100 คน1,000 คนเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเรื่องของสังขารเนี่ยนะ มันทำให้เราเนี่ย รอบคอบ ขึ้นเยอะเลยนะ เพราะเราจะรู้ว่าถ้าเราปรุงอะไรแล้วเราพูดอะไรออกไปเนี่ย คนที่ฟังเนี่ยเขา ก็จะปรุงไปอีก20 หรือ10 คนไม่เหมือนกันหรอกคนที่ฟังเราอยู่นี่นะ40 50 คน100 คนก็แล้วแต่ ก็ฟังไม่เหมือนกัน ไอ้ตัวสังขารเนี่ย การปรุงของสังขารก็ เอาอะไรมาปรุงเนี่ย ก็เอา ความรู้สึกเอาความรู้นะการรับรู้จากวิญญาณเนี่ยนะมาปรุง วิญญาณรับรู้อะไรวิญญาณรับรู้จากตา จากหู จากจมูกจากลิ้น จากกาย สัมผัสทางกายนะคือ วิญญาณที่รับรู้จากอายตนะ ก็สังขารเอามาปรุงได้ ดึงมาจากเวทนาความรู้สึก ก็มาปรุงได้ นะ หรือว่าจากความจำก็เอามาปรุงได้ แต่ทุกอย่างเนี่ยเวทนาก็ต้องมีความรู้สึกก็ต้องมีตัวไปรับรู้ความรู้สึกไอ้ตัวที่ไปรับรู้ความรู้สึกก็คือตัววิญญาณ ไอ้ตัวที่ไปรับรู้ความจำก็คือตัววิญญาณ ไอ้ตัวที่ไปรับรู้สังขารที่ปรุงเสร็จแล้วก็คือวิญญาณอีกแหละ ดังนั้น และไอ้ตัววิญญาณที่รับรู้เนี่ย ก็รับรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันดับไปแล้วทั้งนั้น ดังนั้น การที่มันปรุงมันแต่งอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือเอาของที่ ไม่เที่ยง ดับไปแล้วนะ เปลี่ยนแปลงเกิดดับ แล้วเอามาปรุงนั้นไม่มีมันก็ไม่มีของจริงๆที่มาปรุง แล้วตัวมันเองก็ สรุปแล้วขันธ์ห้าเนี่ยนะทั้งหมดอ่ะ ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงเป็นมายา นะส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากสังขารนั่นแหละ ตัวสังขารนี่สำคัญ สังขารนี่ก็ปรุงแต่ง ทำอารมณ์ ขึ้นมาเองก็ได้ ปรุงแต่งอารมณ์ขึ้นมาเฉยๆทำอารมณ์อ่ะ ปรุงแต่งให้ความสุขขึ้นมาอารมณ์ความสุขขึ้นมาก็ได้ ส่งให้เวทนาไปรับรู้ ไปความรู้สึกสุขขึ้นมาก็ได้ ปรุงขึ้นมาได้ ก็ดึงข้อมูลจากสัญญามั่งข้อมูล เขาสามารถที่จะ มาทำงาน คือ ตัวปรุงเนี่ยปรุงมั่วไปหมดแหละ แต่ทีนี้ที่มาสเตอร์พูดทั้งหมดเนี่ยมันคือปริยัติ แต่เวลาจริงๆแล้วเนี่ย ปุ๊บมันก็ปรุงแล้ว นะ ที่มาสเตอร์พูดตลอดเนี่ยทุกคนเนี่ยสังขารตลอดเลยนะ เพราะทำไมสังขารเนี่ยก็แปลไม่ได้สมมุติบัญญัติเนี่ยก็ต้องแปลก็ต้องใช้สังขารแล้ว สมมุติบัญญัติเนี่ย ที่มาสเตอร์พูดไปเนี่ยเราทุกคนก็แปลแล้วทุกคนก็แปลไม่เหมือนกันหรอก เพราะความเข้าใจมันก็ต่างกันนะความจำได้หมายรู้ก็ต่างกันใช่ไหม จำเป็นคนละแบบ จำในเรื่องเดียวกันเนี่ยแต่ว่ามันก็มีเทคนิคทริคของการจำแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าพูดถึงปากกาปั๊บเนี่ยทุกคนก็รู้แหละปากกา แต่ว่าปากกาของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก ปากกาบางคนนะยังปากกาเหมือนปากกาสีเหลืองๆสมัยก่อนนะ ที่ ตายี่ห้อม้าหรืออะไรเนี่ย นะ เนี่ยเขียนจน นะสมัยก่อนบางคนจะเป็นปากการุ่นใหม่ปากกาหลายสีปากกาโอ้ปากกาก็เยอะแยะใช่ไหม ปากกาเนี่ยมันต้องยาวความยาวรู้สึกจะ15 เซนเท่าไหร่จำนะมันจะมีความยาวของเขานะปากกาเนี่ยทุกสังเกตดูปากกาเนี่ย ทุกอันยาวเท่าๆกันหมดอะ คือเขาสำรวจมาแล้วว่า คือเขาปรุงแต่งสังขารมาแล้วว่า ไอ้ปากกาเนี่ยมันต้องยาวแค่เนี้ย ถึงจะทำการตลาดได้ถึงจะเหมาะสมกับคนทั่วๆไปนะ ดังนั้น ที่บอกว่า แต่ละคนก็ปรุงแต่ละอย่างกันไป ไอ้สิ่งนี้แหละที่มันเกิด ความที่มันไม่เที่ยงแล้วความที่ไม่เที่ยงเนี่ยนะเราอะพูดว่าไม่เที่ยงแต่ สภาวะของความไม่เที่ยงถ้าเรารู้มาปุ๊บนี่นะ มันจะยิ่งใหญ่มากเลยนะ รู้ถึงความไม่เที่ยงไม่มีตัวตนอยู่จริงเนี่ยนะมันแวบเข้ามา ที่ความว่างเนี่ยนะ เราจะเข้าใจว่า ไอ้ที่พูดไปเนี่ยมันไม่ใช่เลย ไอ้ที่บางที เขาไปทะเลาะกัน โน้นไป นะแต่ละสำนักแต่ละสำนักเนี่ยบางทีก็พูด อะไรกันเต็มไปหมดเลยนะ มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้ สภาวะจริงๆมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะรู้เลย อันนั้น ถ้าเราเข้าใจสภาวะแล้วเนี่ยนะ พูดยังไงไงก็เข้าใจ พูดยังไงไงก็เข้าใจ ไม่ว่าสำนักไหนพูดมาเราก็เข้าใจสำนักไหนพูดมาเราเข้าใจใครๆพูดมาเราเข้าใจหมดแหละ เข้าใจหมดสังขารเป็นยังไงอมเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้เราจะพูดเราจะเข้าใจหมดแหละนะ และเข้าใจเป็นอันเดียวกันเพราะว่า สัจธรรมมันมีหนึ่ง สุดท้ายแล้วถ้าเราไปเจอสัจธรรมเราไปเจอสภาวะความว่างมันจะว่างเหมือนกัน ตามเหมือนกันนิพพานมีที่เดียวเหมือนกันเราไปเจอที่เดียวกันแหละ สรุปแล้วไอ้ตัวทุกข์เนี่ยมันก็มี สมุทัยของมันก็คือเหตุสมุทัยคือเหตุ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือ เรานี่แหละยังยึดรูปนามขันธ์ห้าอยู่เรายังยึดอยู่ ทีนี้ บางคนก็บอกว่าถ้าเรารู้ว่าเรายึดเราก็แค่มันปล่อยออกไปแค่นั้นเอง ไม่ได้หรือ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าเราอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ยมาตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันเนี่ยเราอายุเท่าไหร่ใช่ไหม คือเรายึดจนเป็นตัวเรายึดจนเป็นตัวเราแล้วอะ ยึดจนเป็นตัวเราเองแล้วตอนเนี้ย นะ ทุกอย่างที่เกิดที่ ปรุงแต่งนี่ขึ้นมาทั้งหลายแหละเนี่ยเป็นตัวเราแล้วสิ่งที่เห็นน่ะเป็นเราเห็นไปแล้ว สิ่งที่ ได้ดื่มได้กินเนี่ยเป็นตัวเรากินไปแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือตัวเราหมดแล้ว ขันธ์ห้าจะรู้อะไรเรารู้เป็นตัวเรารู้ไปหมดแล้ว นะ ตอนเนี้ยคือตัวเราคือตัวเรา ตัวเราไปรับรู้หมดแล้ว ฉะนั้น ทำยังไงถึงมันจะจางคลายจาก รูปนามขันธ์ห้านี้ได้ นะ เราก็มามีระบบ MSR ซึ่งตรงเนี้ย เราใช้เป็นการโน้มความว่างเข้ามานะ ซึ่งระบบ MSR เนี่ยเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่าการทำงานของระบบ MSR เนี่ยคือถูกปรุงแต่งขึ้นมาจากจิตที่ว่างๆที่เป็นกุศลเนี่ยมันมีอำนาจในตัวมัน โน้มความว่างเข้ามาปั๊บถ้ากุศลเราถึงพร้อมปุ๊บเนี่ย มันจะแวบเข้ามาเลย นะ ซึ่ง การที่กุศลถึงพร้อมแล้วเราโน้มความว่างเข้ามาโน้มนิพพานเข้ามา ก็เรียกว่าอุปสมานุสติตัวเนี้ย มันก็อยู่ใน มรรคกันแหละ มรรคมีองค์แปด ซึ่งมรรคมีองค์แปดก็มีเรื่องของศีลสมาธิปัญญา ศีล เราไปดูที่ปัญญาก่อนนะใน ปัญญาก็สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ เห็นชอบคิดชอบ อีกตัวหนึ่งก็ ศีลใช่ไหม ก็คือ เลี้ยงชีพชอบ พูดจาชอบ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของศีล เรื่องของจิตก็จะเป็นเรื่องของ จิตสมาธิตรงเนี้ยนะ จะเป็นเรื่องของ สัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาวายามะ มันก็ เรารวมๆแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาแหละ ที่เราปฏิบัติกันที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะ ที่มาสเตอร์พูดกันเนี่ยนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะหลับ มา เริ่มดูลมหายใจกันนะ ดูลมหายใจกัน ตอนนี้ให้เราน้อม ความที่เป็น มงคล ความที่เป็น กุศล ความที่ มี ความกรุณา ความมุทิตา โน้มเข้ามารวมกับลมหายใจของเรา ลมหายใจ เนี่ยในลมหายใจเนี่ยมีพลัง พลังเรียกพลังปราณนะ ในปราณเนี่ย ปราณก็คือพลังที่อยู่ในลมเพราะฉะนั้นพลังเนี่ยเราจะ ผสมผสานกับความกรุณาความมุทิตาเข้าไปเราจะผสมผสานกับความที่ เป็นกุศลทั้งหลายความศักดิ์สิทธิ์ เข้าไปในลมหายใจ ลมหายใจเราก็จะศักดิ์สิทธิ์มีความกรุณามีความมุทิตา ลมหายใจเราก็จะ มีความเป็นกุศล มันจะนุ่มละมุนละไมหายใจเข้าไปเนี่ย นะเป็นการฟอกเลือดในปอดนะ เลือดที่ออกมาก็จะเป็นเลือดที่บริสุทธิ์ไปเลี้ยงร่างกายร่างกายแล้วก็บริสุทธิ์นะ ในเซลล์ต่างๆที่มีปัญหา เซลล์ไหนที่มันมีปัญหาเป็นอกุศลทั้งหลาย มันก็จะกลายเป็นเซลล์ที่มีเป็นกุศลนะ เซลล์ศักดิ์สิทธิ์ ร่างกายเราก็จะ ใสบริสุทธิ์ พร้อมที่เป็นภาชนะ รับ สิ่งที่เป็นกุศลทั้งหลาย นะทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม งั้นหลังจากนั้นก็ให้เรา โน้มสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามา แล้วเราก็ MSR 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 นี่สิ่งที่เราปรารถนานะ หลังจากนั้นให้เราน้อมนิพพานเข้ามา น้อมนิพพานเข้ามานิพพานคือความดับ ไม่มีความโลภโกรธหลงทั้งหลายไม่มี นิพพานคือความว่าง นะ น้อมนิพพานเข้ามา หลังจากนั้น ให้เราโน้ม ปัญญาเข้ามา MSR อีกครั้งหนึ่ง MSR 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 หลังจากนั้นก็ กลับมารู้เนื้อรู้ตัวนะ แล้วก็ จบการปฏิบัติวันนี้ ก็วันนี้น่าจะขึ้นมาได้สัก3 คนนะ